ก็คืออากาศมันหนาวพี่น้องต้องเอาเตาน,นี่ขึ้นมาก <c oughs> <c oughs> จมมาใส่เต้าอันโลกที่โดนรบหบไปเลยสิเด็อ่ะเบื่อนี่จะง่ามีแก้เฟินเ่าสบายดีสบายดีพบกับสองน้องสอยชาแนลอีกแล้วพี่น้องก็คือมือนี้น้องสอยสีมายามเอื่อยเนาะก็คือว่ามาอยู่นําเอื่อเมื่อหนึ่งก็คือมาก มากินส so so ีนาธพี่น้องมาเห็ดสีนาธยามเอื่อยก็คือวันนั้นโดนจะฝอกันถึงหนึ่งปี้ะเธอพี่น้องเจอกันกับเอื่อยก็คือเอื่อยเพิ่นมาประจําการเห็ดเบียดเห็ดงานอยู่พี่น้องพี่น้องก็คืออยู่บ้านอยู่เมืองอยู่พีแหละก็คือทางเขามาบ้านเพิ่นจะมีแต่ผู้ดจะพาก็คือว่าอยู่จำหนาพาเลยเฮือนมันนะคือน้องซอยมากก็เพิ่นก้าวเกี่ยมยังไงวันนั้นน้องซอยโทรมาบอกเพิ่นเนาะว่าเอออยากกินสีนาธสินะเพิ่นก้าวเกี่ยมไม่ห้แล้วพี่น้องนี่ก็คือเฮือนเพิ่นเองก็ตอนนี้น้องซอยก็มาเบิ่งวิว zoom v i แบบหน้อง อยู่รอบๆแบบน้ำพัดเลยทางเข้ามาเคลื่อนผึ่นอยู่แบบเย็นซุ่มเย็นขันยามหนาวนี่พี่น้องออกจากเคลื่อนบุหรี่ออกจากพรมบุหรี่น้องซอยนะโบมักอยู่ก็คือว่าโบมักเย็นเนี้ทางพี่น้องซอยพี่โดดมามาฮะเป็นคือพิจนาพาดแล้วบริไทยเบิ้งย้อนบ้าแบ็ดเบิรดพี่น้องแบ็ดโทรศัพท์เบิรดเดือบริไทยเบิ้งเนาะไปเข้าไปในกินสินดาดกันทุดนี่แต่พูดแต่พาจำเลยพี่น้องจำพูดจำพ้าเลย เตรียมกิน,นสิ้นได้สบายดีท่านผู้ชมสบาดท่านผู้ชมบอกเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมอันนี้ด้านหน่อยเหรอสบายดีงามเลยดกสบายดีงามสบายไหมเอาเห็นไหมสบายดียยอ,อยกเกินในีหน่อยนนะนนนหนึ่งเหอด้านซ้ายด้านซ้ายดี่ไหนเนื้อเีนดีก็คือเตรียมตอนนี้เตรียมกินสินดเนาะพิสิไดเนาะอยากไหอยากลาถอยาก อกยันกันนะเขาบอกว่าเขาต้อง้แล้วก็เฮ้ยด้คันนี้ไมวางไ้ได้เพื่อนเพื่อนอยากไปเมดียังไงนกินไหนกินไหนวะว่า้ก็ชิมเลนะ บัานมาเราไม่กินไม่ก็คืออากาศมันหนาวให็น้องต้องเอาเตานี่ขึนมาจะมาใส่เตาไฟผ่าเพราะว่ามันบร่ได้พิงไฟนี่ก็คือไอ่เตรียมใบเวิร์ดแนลมาก็กินบบสบายขนาดตับตันสีไม่หรอไมาเด้อมกินน้ำกันเด้อ พี่ดีใจป่ะดีใจค่ะรายดีคําซิสเตอร์นี่ก็ดีอยากให้พี่เด้อบ้านอะไรพี่อาทิก็กูหายจํา ตะคือเด็กี <AMA> e ่ให้น้องเตาดิเตาอัตโนมัติแล้วม่ถูด่นเอไม่ถูเอาไหนส่ นี่ไปูกระสไปนนอนีเนาะดามาไปถูอมีแู่เานนีไปถูกระสเลยคือตัวให่เลยเขามา่ง่อมาเลยเล

Tâm sơ đấy, bắt đèo khuyên tâm ông Nếu có lời thuyết thì anh cũng có đạt anh ai con cong Bà nằm đi đi nào Bộ bệnh nằm nằm đi ra Nằm เมื่อนึ่งป่ะเมื่อสองกตู๋นะเมื่อเมื่ออยเียงมื่อตะเบียงจะไปหอดเบียงกันได้สนานเหรอเด็กไปเนาะไปบ่เดี๋ยวไปส่งบ่ะเด็กไปซม่ะเด็กไปซม่ะแล้วซื้อจุ่มไปได้น้อเตรียมกินกันเลยตอนนี้โอ้ยเห็นตะคอโซเน่โซเน่มืกิน่าตีเล้วอ่ามันบนทันซุปแค่นั้นนะซุป พี <c oughs> <Too> <in> ่น <that> <still hate> ้องตอนนี้ก็คือได้กินนะเดิมแล้วก็อุ่นนะพี่น้องเลยมันอ่านแสงไพ่ขึ้นนะเต้าแบบนี้นะท่านอากาศเย็นนะมาใส่สมบูรณ์มากินแบบนี้เดิมมันยังเสบเลยอะอ่ะดิกินนะป่ะเสบป่ะเออเพิ่นมากินน้ำเลยตีมากินน้ำอะไรดิเด้อบแบว่าไงอ่ะเด้ร์นั่นก็ได้ พี่น้องตอนนี้เรือแต่หมอเด้ยยิ้มเดีหลือกระยิ้มแล้ววันนี้พี่น้องนี่คือเป็นบรรยากาศตอนเสาวขี่รถรอบๆอ่าขางๆเหืกอนเดือยกิน,น,น,นมูกระทะแล้วมึอเกิดตีต่ออะไรไม่รับพี่น้องเลยไม่รับเรบาเวน้นหุง รอบๆก็่คือวันเพื่อนจะหยุดดิดนหนาผ้าได้พี่น้องทนหมอกอันนี้ก็คืออยากช่วยเนเพราะว่ามันเย็นนื่งจากอาการเย็นได้น้องซอยก็กินยานอนหลับสนิดเลยนี่ก็ผู้ดีหอบเบิดเลยพี่น้อง

ก็คือบรรยากาศรอบๆทิ้งผู้ในเนี่ยเนาะมีแต่นี่พี่น้องอันนี้ก็คือเพื่อนเดือยเพราะว่าขี่ขี่รถรอบๆรอบๆเมืองก็คือบรรยา uk, กาศตอนเสาวเรื่องเื่อนอีไฟดับอาจจะมาส่งเมืองน้ำพานในเงียบๆนั่งๆนี่แต่หมอกนี่น้องตอนนี้ก็คือน้องสวยบนขี่รถเนาะแต่ว่าจะจุ่งกล่องคือแบบว่าให้เบิ่งหน่วยพา แต่ว่าเพื่อนฟุ้นติดกับหน่วยพาน์เลยนะเพื่อนเลยลงไปดุมแต่ว่ามันใกล้ท่าน,นี่มึงไก่ก็พี่น้องท่านี่มึงคือไก่เนาะแต่ว่าถ้าไปตัวจริงนีไก่ไปไป,ไปน้นองคือขี่รอบๆเส้นทางเส้นทางนาบาเดเหนื่อย คือว่ากลับไปแงะกันแงกนี้อยู่พี่น้องที่เหามาเมื่อกีหอมอ่างน้องซอยผ้าผ้าเย็นเพื่อนนผ้าเย็นพี่น้องอันนี้ผ้าเย็นแทแล้วคือเอาออกมาเมื่อกี้นี่แหละทางเงื่อนเอื่อยคือโดนถลอบๆเรื่องเรื่องเงื่อนเอื่อยเนี่ย นีเจ้าพระบุฒนาแล้วพี่น้องมันเย็นเอยพี่น้องเห็นพระอาทิตย์แล้วดีใจละเดอ้อสช่าใสสีแดงขาวฟ้าแล้วนะพี่นอ้องมีซิทมีกำลังใจสีแดงขาวฟ้าเด,อเดอ้อเห็นดวงพระอาทิตย์แล้วเห็นแสงดแดดแล้วตะแยงซานสีเหมือมานี่ฮะก็เห็นพระ เรา,ค,า,าค่อยว่างมากคือฉันเป็นจิ้นดุดน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อค่ะดุลน้ำกันเด้อโอ้สวยงาม,มพี่นอ้องว้าวพี่นอ้องคืองจากที่ออกมาจากเรืองเนื่อยเนาะบอกขีดอ้วนมาเส้นทางนี้จะงามปัน ขึ้นก็ดีได้เนาะ ดีีพี่น้องเลยคแนงข่าผิดนทางตอบไซูน้แจกดี่พี่น้องนี่ก็คือค่ทงอันทีลองซอยเาจิอนนีลงกรตอไคือใหญ่ขึ้นวะอันลงีรถบไปเลยสิเด็ดอ่ะเบื่อจริ้จะง่ามแกฟเพิ่วาอู้เมนเพ่เพิ่มดีพี่น,อน,ออน,น,อน้อง อากาศดีมีชลาประแดดออกมีบ่มีควาำมาห่อนด้วยเนองมันเย็นนานี่เย็นจีบด้วยนะานี่จีบแก้วเป็นหนาตัวเองอากาศเย็นเน,นี่ยเนาะถึงจะมีแดดแต่เย็นเย็น,ยน,ยน,ยนสุดๆเลยตอนนี้น้องสอยสีโง่ลงโง่ลง,ง,งกลับไปเพื่อนอยอยใหญ่เนาะลงกลับเพื่อนใหญ่กันี่เถอะ น้องซอยมาฝากสองคือการพี่น้องขอกราบพระคุณทุกคนใจที่ติดตามและรับชมน้องซอยผ่านมาให้เป็นกำลังใจน้องซอยในเด้อคือว่าคอมเมนต์บอกน้องซอยในเด้อภรรยาอยู่แข่งได้เกตไล่ด้วยว่าทักทายสบายดีน้องซอยกัคอมเมนต์บอกน้องซอยในเด้อก็คือกำลังใจน้องซอยก็คือการคอมเมนต์ได้พี่น้องพี่น้องยังอยู่น้องซอยก็ไม่แห้งไปต่อพี่น้องคือดังๆจะเป็นหมอกก็คือออกมาจากเรื่อืใอยเนาะแล้วเคาจะมาหักชมวิวก็คือว่าต่อจากเมื่อคืนนี้กินสินมูกระทะเด้อพี่น้อง วันนี้น้องซอยกับิได้กลับไปเหตุคลิปไม่กันด้อพี่น้องก็เด้วว่าคลิปต่อไปขอให้พี่น้องดุด,ดกันเดเพคือว่าคลิปต่อไปฝากทุกคนติดตามกไดไลค์กดแชร์น้องซอยคกับกาในเด้อขอไวพอ้พรใจใใ้ทุกคนจุกโสดีฝาศเสียจากความจนเนพี่น้องอซื้อได้ไขมันก็หให้เฮงเงด้วยด้วยทุกคู่ทุกคนก็ให้โสดหลับบน้องสัตว์ไปได,ด้วยพี่น้องกับขอพระคุณถูกดวงใจบายบาา